ข้าวมาข้าวกลางวัน <coughs> ไม่ใช่ข้าวกลางวัน ข้าวบ่ายสามบ่ายกับอีกแปดนาที แล้วก็กลับมาอาบน้ำแปรงฟัน เพื่อที่จะ เหมือนกับว่า ปากมันเลอะอะปากมันเลอะเพราะว่าเราลองเช็ดสำเอ๊ะ เหมือนว่าเช็ดดูอะแล้วปากมันเลอะ ก็เลยต้องเหมือนกับว่าแปรงฟันอะ เออเราเพิ่งเราเคยเห็นอาจารย์เราแปรงฟันด้วยนะ แปรงฟันสมัยก่อนที่เราเรียนตั้งจิตอะ เออตอนอยู่มันมันมีมุกด้วยมั้งเหมือนอยู่ตั้งจิตอะนะ อืม เราก็เหมือนกับว่า กลัวลำบากโคตรๆ <laughs> เออ พนักงานเป็นอะไรที่ลำบากนะ ต้องฟังพ่อฟังแม่มากๆเลยอะ <laughs> ต่อจากนี้จะต้องฟังพ่อฟังแม่เลยใช่ปะ ฉันฟังมานานมากแล้ว เริ่มจากว่าฉันสะอาดก่อนนี่แหละ พอตัวฉันสะอาดปั๊บฉันก็เหมือนกับว่า ต้องเหมือนกับว่าทำความสะอาดบ้านด้วยอะล้างห้องน้ำขัดห้องน้ำขัดห้องครัวมันยังไม่ขัดมากขัดแต่ก็ขัดอะแต่ยังแบบเหมือนกับว่าเอาเป็ดกัดเลยอะอืม เหมือนกับว่าก็เลยเหมือนกับว่ามีชีวิตที่ค่อนข้างดีขึ้น ก็ดีนะเหมือนกับว่า ก็ดีขึ้นเอาไปกินข้าวมา ตรงล่างคอนโด อืม มันดำไงก็เลยดม เหมือนว่าเป็นสีดำๆคล้ำๆขี้ไคลหรือเปล่าน่าจะใช่นะ ขัดขนาดว่าขัดนะเนี่ย เราขัดตรงหน้าเราขัดไม่ได้ไงเหมือนกับว่าตัวเรายังขัดได้ใช่ป่ะผิวตัวขัดได้แต่หน้าขัดไม่ได้ หน้าจะเหมือนกับว่าเอาแปรงขัดมากไม่ได้อะก็เลยใช้สำลีเช็ด จริงๆก็ขัดได้แต่ว่ามันไม่ค่อยสะอาด เออ เราก็เลยเป็นอย่างเงี้ย แกว่าแม่เราเลี้ยงเราได้ปะ หมายถึงว่า เลี้ยงเราดีไหม ดีนะ อิจฉาปะ เราเกิดมาตัวใหญ่ไงน้ำหนักเราเยอะ น้ำหนักเราเยอะมาก น้ำหนักเรา ไม่อยากจะพูด ร้อยกว่าแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ร้อยสี่สิบแล้วมั้งเนี่ย ประมาณนี้แหละ <laughs> ร้อยสามสิบเก้า ประมาณนี้แหละ ไม่น่าถึงนะ ร้อยสามสิบได้ปะกิโลพังเดี๋ยวบอกนะเดี๋ยวเราบอกนะให้นะเราเติมถ่านกิโลดิจิตอลน่ะถ่านมันจะหมดเวลาแช่ถ่านไว้อะทีนี้นะก็เลยใช้วิธีเวลาที่เราไม่นี่ใช่ไหมล่ะนะก็จะ มันไม่ค่อยตรงแล้วนะจริงๆมันตรงแต่ว่ามันโลถ่านมันโล อ่ะถ่านมันต่ำ <laughs> ถ่านมันต่ำเราก็เลยเหมือนกับว่า อืมจะโทนเนอร์ไปแล้วกันเนาะ อย่างน้อยฉันก็มีความรักว่าไหมล่ะ เวอร์อะเวอร์อะไรวะ น้ำหนักเยอะใช่ไหมล่ะก็ออกเดินออกข้างนอกนี่แหละแล้วเหมือนกับว่า น้ำหนักตัวมันเยอะ อ่ะ ก็เลยเหมือนกับว่าใช้วิธีนี้เอา อืม เอ้ยเอ้ย แถวนั้นจะมีป้าคนหนึ่ง <laughs> เขาที่เขาอยู่บ้านสีขาวใช่ปะเขาออกมา ออกมานั่งร้านทำผมออกมานั่งข้างหน้าแล้วเขาก็มองเราเว้ย ปกติเราจะเจอเขาอยู่หน้าบ้าน บ้านที่หลังใหญ่ที่สุดอะ แถวๆนั้น เราก็เจอเขาด้วยแหละ เราก็ไม่ได้ไม่ได้ยกมือไหว้เราก็เดินผ่านไปเลย เพราะว่าเพราะว่าเรากำลังเหนื่อยอยู่ จริงก็ไม่ต้องไหว้หรอกแต่เราเกรงใจไงเพราะว่าเหมือนเราชอบผ่านหน้าบ้านเขาไง อืมเราชอบผ่านหน้าบ้านเขาอะ <laughs> ก็ไม่ได้เกรงใจอะไรหรอก ฉันจะไปกินข้าวนั่นแหละ มันก็เลยมาเหมือนกับว่า เออถ้าเช็ดโทนเนอร์มันจะดำนะเว้ย มันจะออกเป็นเหมือนคราบๆดำๆเลยอะ เออฉันเชื่อแกแล้ว คนนั้นน่ะตอนแรกฉันจริงๆฉันเถียงคนนั้นเนี่ย มันจะมันๆอ่ะ ไม่เหม็นอะไรอ่ะ <laughs> เพราะอาบน้ำอยู่ตลอด ฉันเถียงคนนั้นบอกว่า คนที่ไปเทคเมียว คนที่ชื่ออะไรสักคนนะ เหมือนกับว่าฉันดูเขาเอาว่านหางจระเข้มาทาตรงคอใช่ปะ แล้วฉันก็บอกว่า เฮ้ยมันจะดีเหรอวะ เหมือนกับว่าความรู้สึกอะ มันจะดีเหรอวะ มันจะไม่ มันจะไม่คันไม่แสบเหรอวะ ใจฉันคิด จะดีเหรอวะ ฉันก็จะก็ด่าในใจ อืม ไม่น่าดีหรอกเนาะ แบบบ้าปะวะ เอามาถูคอได้ไงอะไรประมาณเนี้ยนะ โอ้ ใจฉันคิดแบบนั้น อืม จริงพูดจริง นะ จนฉันแบบว่ามีโอกาสได้ลองนะ การเย่เพราะฉันไปซื้อมาเมื่อไม่นานมานี้ ฉันก็เลยรู้ว่า มันเช็ดออกได้จริงๆนะจ๊ะ เช็ดคราบสกปรกคราบดำออกได้ อืม แต่ว่ามันทำให้หน้าบำรุงดีขึ้นใช่ปะ ไม่ทราบมันมันเช็ดคราบสกปรกออกนะ เราจะได้เหมือนกับว่ามั่นใจอะ